Broadcast ที่ที่ที่อนุมัติไปเนี่ยยังไม่มาถูกไหมคะเราก็คือจะส่งได้แค่แสนถึงสองแสนแต่ทีนี้เนี่ยข้อความที่ส่งเนี่ยท่านส่งว่าไงคะ
ตามตามที่ปภส่งมาครับ
ส่งว่า
ครั้งแรกเนี่ยส่งว่าให้แจ้งประชาชนสามารถเข้าอาคารได้กรณีที่จำเป็นนะครับเนื่องจากว่าเราประสานกับทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่ากรณีที่ประชาชนสามารถที่จะกลับเข้าอาคารในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากจะมี after shock อยู่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนครั้งแรกจะลงมาอย่างเร่งด่วนเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้กลับเข้าไปหยิบทรัพย์สินต่างๆครั้งแรกเราเตือนให้สามารถที่จะกลับเข้ากรณีที่จำเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเราส่งต่อเนื่องคือ สิบหกศูนย์เจ็ด กับ สิบหกศูนย์เก้า นะครับอันนี้แจ้งในเรื่องของข้อปฏิบัติตนกรณีเกิดแผ่นดินไหวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครั้งสุดท้ายเราส่งตอน สิบหกสี่สี่ แจ้งประชาชนสามารถกลับเข้าอาคารได้
สิบหกสี่สี่
นะครับ สิบหกสี่สี่ ครับทั้งหมดสี่ครั้งครับ
ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยข้อนี้ข้อแรกที่ต้องจดไว้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขเป็นอย่างแรกดิฉันทราบดีว่า cell broadcast มาช่วงเดือนมิถุนาหรือกรกฎาที่จะทำให้สามารถส่งทีนึงแล้วมันกระจายไปได้ทั้งหมดที่ว่าแสนสองแสนเนี่ยเป็นหนึ่งล้านอย่างรวดเร็วได้อย่างไรแล้วชาวต่างชาติที่เขาอยู่ด้วยนะคะการที่ซื้อซิมของไทยในระยะสั้นๆเนี่ยเรามีเตือนไหมภัยพวกนี้สามารถ improve ตรงนี้ได้ยังไงเพราะว่าท่านต้องตอบคำถามตรงนี้เพราะดิฉันต้องตอบคำถามประชาชนเพราะว่าดิฉันสั่งไปตั้งแต่ก่อนบ่ายสองว่าให้ SMS เตือนให้หมดทุกอย่างแต่ระบบไม่ออกก็เลยไม่ทราบว่ามันต้อง improve ตรงไหนเพิ่มเติมอีกอีกอย่างหนึ่งต้องขอขอบคุณเรื่องของเอ่อเอ่อรายการโทรทัศน์ทั้งหมดนะคะของเฉพาะกิจที่พอบอกแล้วเนี่ยภายในไม่ถึงห้านาทีทุกคนสามารถออกให้ได้หมดอันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะเพราะว่าจริงๆอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนเลยแต่ว่าภายในสิบนาทีที่เข้าประชุมเนี่ยเริ่มตั้งแต่รัฐมนตรีท่องเที่ยวนี่บอกว่ามีแผ่นดินไหวมีน้ำกระชอกมีอะไรก็คือทุกอย่างก็คือต้องเกิดขึ้นเร็วแล้วก็ปิดประชุมแล้วก็แล้วก็ได้สั่งการนะคะแต่วันนี้ก็จะเห็นเลยว่าสิ่งที่ยังปรับปรุงได้เนี่ยคือเรื่องของ SMS ดิฉันหวังว่าเมื่อ cell broadcast มาก็คงจะเป็นอะไรที่เป็นคำตอบนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแผ่นดินไหวเนี่ยถามตัวดิฉันเนี่ยฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะต้องทำตัวอย่างไรค่อนข้างที่จะเหมือนประชาชนคนไทยทุกๆคนเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในประเทศที่มีแผ่นดินไหวทุกคนว่าคิดว่าตัวเองไม่สบายเพราะว่ามันสั่นหรือเอ๊ะขาดเลือดเป็นอะไรหรือเปล่าน้ำตาลอะไรหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คงต้องให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องนี้
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ